D-Max หน้าใหม่ไมล์น้อย ผ่อนวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ผ่านการการันตีจาก Good Inspection เรียบร้อยว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม กับ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน คันนี้นะคะ ตัว Space Cab นะคะ เปิดแคปได้ยกสูงนะคะ เครื่อง สามพัน เนาะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะ ลูกค้าประหยัดลงมาอีกเกือบ สองแสน บาท ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ Isuzu D-Max คันนี้เลย ปี สองพันยี่สิบ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโฉมเดียวกันกับโชว์รูมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีขาวเนาะ ตัวยกสูงนะคะ ก็ใครที่หาอยู่นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ การจัดไฟแนนซ์เงินผ่อนเงินดาวน์นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ก็โทรหาปุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม เนาะ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าประวัติดี เครดิตดี ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ถึง สองจุดเก้าเก้า เนาะ มีเงื่อนไขพิเศษให้ลูกค้าสนใจโปรโมชั่น สอบถามได้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน ภายในจะเป็นภายในดำเนาะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ หก สปีด หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มี navigator เนาะ แล้วก็ระบบแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อย มีอ่า นี่เลย ที่ชาร์จเนาะ อะแดปเตอร์ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติเนาะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะ แล้วก็นี่เลยที่สำคัญตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ข้างคนขับเนาะ ระบบทุกอย่างนะคะ ไฟฟ้าหมดเลยเนาะ แล้วก็ไมล์น้อย ไมล์ สามหมื่น กว่าโลนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบ ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน หรือถ้าใครอยากขยายเทอม อยากผ่อนนานๆ ดูที่เงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนได้อีก ขยายเทอมไปอีกหนึ่งเทอมเป็น แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีนะคะ อยู่ที่เงื่อนไขที่ไฟแนนซ์เรารองรับเนาะ ก็ผ่อนสบายๆนะคะ หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็เหมือนที่บอกไปเนาะ D-Max ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ ก็ยังไงฝากด้วย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแคปด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นแบบว่าสภาพเดิมๆมาจากเจ้าของเดิมเขาอยู่เนาะ มีคนนั่งก็นั่งสบาย แต่ถ้าไม่มีคนนั่งก็วางของไปเลย เดี๋ยวนั่งให้ดูด้านในนะคะ ก็เรียกได้ว่า อ่า นั่งสบาย สูงเนาะขาค่อนข้างอ่ะโอเค นั่งแล้วก็ไม่เมื่อยขานะคะ เพราะว่าภายในค่อนข้างที่จะกว้างเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆกันอีกทีเนาะนี่เลยด้านหลังของเขาโฉมปัจจุบันเนาะไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้ายก็ แอล อี ดี นะคะ ไฟยังสมบูรณ์ไม่มีแตกนะคะ ตัวนี้โลโก้ทุกอย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีกล้องด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนั่นเองเนาะมี Navigator ก็ต้องมีกล้องถอยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังเนาะไม่มีรอยกระแทกนะคะ เรียกได้ว่ารถสมบูรณ์มากๆนะคะ ก็ประหยัดไปเกือบ สองแสน ฝากด้วยนะคะ ยังไงโทรหาปุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ